ว้าฮ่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 า ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ว้าฮ่าฮ่า
ทุกคนครับตอนนี้นะครับ ในกลุ่มแก๊งเรานะครับ funfam มี หมาป่าหลุดเข้ามาในหมู่คนดี แก๊งเราเป็นคนดี แต่เราตอนนี้มีหมาป่าเข้ามา เราจะต้องตามหาว่าใครคือหมาป่า เพราะหมาป่านั้นจะจัดการพวกเราทุกคน ถ้าเราจัดการพวกเราทุกคนครบหมดคือเราแพ้ แต่ถ้าเราทำภารกิจมีภารกิจที่มอบหมายให้เราทำภารกิจครบ เราจะชนะ แล้วก็จัดการหมาป่าออกจากกลุ่มเราได้ เกมนี้เพื่อนกันเริ่มไม่ไว้ใจกันแล้ว เราต้องหาก็ได้ว่าใครคือหมาป่า ส่วนพ่อแบทนะครับ คือตากล้องคอยดูสถานการณ์ต่างๆ เราต้องหาให้เจอนะครับ ตากล้องก็โดนอ่ะเนี่ย ครับจะมีหนึ่งในทีมงานนะครับ ที่รับบทเป็นมนุษย์หมาป่า มีหน้าที่ที่จะสังหารทุกคนนะครับ ภารกิจทุกคนอย่างที่ย้ำนะครับ ต้องทำภารกิจให้ครบ ใครที่เป็นมนุษย์หมาป่าก็มีภารกิจเดียวคือสังหารนะครับ สังหารให้ครบถึงจะชนะ ถ้าชาวบ้านทำภารกิจครบ ชาวบ้านก็ชนะนะครับ นะครับ ได้เวลาเตรียมครับ รับมีดไป ทุกคนก็ได้ภารกิจไปครบหมดแล้วครับหมาป่าก็ได้ภารกิจไปแล้วนะครับ ซึ่งหมาป่าก็คือ มีทุกคนรู้ ทุกคนรู้พ่อเบ็ดรู้ แต่ในทีมไม่มีใครรู้ เอาล่ะ ชาวบ้าน ออกทำภารกิจหมาป่าออกล่า
ฉันจะไปมุมอับ เดี๋ยวนี้
ไปดู quest แป๊บ
เขาดาว10
เฮ้ย
9 8 7 6 5
ไอ้บัวอย่า
4 3 2 1หมาป่าออกล่า
ตอนนี้นะครับดีมากเลยครับทุกคน แต่ต้องแอบด้วย อุ้ย ตกใจไปเลย
แน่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  ไอ้ตั้นน่ากลัว
กลัวกลัวเฮ้ย quest หาย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย quest หาย ใช่เหรอ
อย่าใช่ไหม เอาทางนั้นแล้วสวยแล้วทีนี้
ใจเย็นออสการ์ออสการ์ใจเย็น ใจเย็นออสการ์ออสการ์ใจเย็น เป็นไรลูก ตายแล้วเดี๋ยวคนกลัวฉัน
เจ็ดกับสาม
ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวต้องแล้ว เราต้องรีบวิ่งไปไม่งั้นจะมีคนนะคะ
30 วินาทีนะครับ 20 19 18
มีคนตายแล้วเหรอ
17
เจอแล้ว
เฮ้ยเจอคนตาย
ใครตาย
พี่นุชครับ
เอาทุกคนพี่รุธตายประชุม
ประชุม
เอาล่ะ ออสการ์อภิปราย เป็นคนกดนะครับ
ผมรู้แล้วว่าใครเป็น เห็นพี่บัวอยู่กับพี่รุธชอบอยู่กับพี่รุธเลยผมเห็นผมกำลังจะทำ quest อยู่ไงนั้นแล้วพี่บัวกับพี่รุธอ่ะ ก็ เช็คคอกัน แล้ว พี่รุธก็ตาย
หมดเวลา บัว
อยากจะบอกว่านั่งทำ quest เขากดอยู่ข้างนอก
ไม่เชื่อ
และอยากจะบอกว่า อันนี้คือความคิดของบัวนะ อันนี้มันฆ่าเองแล้วมันหนีมันฆ่าเองแล้วมันเป่าอย่ามา
ไอ้ตั้น
ผมนะไม่รู้อะไรเลยผมทำ quest อยู่แล้วก็ระแวงไปมั่วๆนี่เลย
พี่สงสัยใคร
พี่บัว
อยู่แล้วแหละ
อ่ะเดี๋ยวไหม
ส่วนหนูนะหนูก็ทำ quest ไปทำ quest อยู่ใช่ไหมพี่บัวบอกว่ากระเป๋าตรงนะพอดูอีกที เดี๋ยวยังไม่บอกเดี๋ยวเฉลยตอน
เอา
อ่ะอาน่า
คือไม่รู้อะไรเลยกำลังทำ quest อยู่ แต่เหมือนได้ยินตอนที่รุดตายอ่ะเหมือนได้ยิน ตอนนั้นได้ยินเสียงแค่ออสการ์อย่างเดียวที่อยู่ใกล้
ได้ยินรุดกรีดรุดกรีด
ใช่
ใช่ไหมใครได้ยิน
ได้ยินเสียงออสการ์ ประมาณนั้นแต่ก็ ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะน้าแนนน้าแนน
ก็ไม่ได้ยินก็ไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยเพราะอยู่ข้างนอกได้ยินเสียง cooldown เพราะว่าตอนนั้นกรรมการนับ cooldown ก็เลยรู้ว่าเฮ้ยน่าจะมีคนตายแต่ว่าสักพักก็มีคนไปเจอศพแล้วก็ปอนคุย
10 วินาทีทุกคนอภิปราย
อันนี้คือตอนที่ได้ยินเสียงกรีดนะออสการ์คือแบบเป่าเลย
ขอพี่บัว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 
พี่ได้ยินเสียงกรีดไหม
ได้ยินเสียงกรี๊ด
ไม่ได้ยิน
ออสการ์เป่าเลย
ไม่ได้อยู่นั่น
ไม่แต่หลังจากนั้นแป๊บนึงหลังจากนั้น
รอ cooldown ก่อนไงรอ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เออก็อาจจะเป็นไปได้
โอเค
เชื่อคอยใหม่เลย
ทุกคนเตรียมตัวโหวตนะแต่ถ้าโหวตถูกเราก็รอดโหวตพลาดก็เสียเข้าใจไหมถ้าหากไม่รู้
แต่นี่น่าจะสงสัยบัว
งดโหวตทุกคน
ไม่เอา
เตรียมตัวโหวต
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
3 2 1โหวต
อ่ะวนกลับ วนมาวนกลับไปโกง
โอเคครับจำนวนคนงดโหวตกับคนโหวตเท่ากันไม่มีใคร ออกนะครับ หมาป่าออกล่า
ไอ้ตั้น ตอนนี้คือทุกคนสงสัยบัวบัวงงมากเลยทำไมทุกคนสงสัยอะ
มาตัวนี้ค่ะเราก็จะไปเอา quest กันนะคะแล้วเราก็จะมาเปิดดูกันว่า quest เราคืออะไรคะ
Okay.
จับอะไรแล้วอ่ะ
ไม่หนูมาเปิด quest
เมื่อกี้ก็คือทิ้ง quest เลย ใจเย็นสาว
อย่าสมมติเจแนนอย่า อย่าเจแนนอย่า อย่า ทุกคนถ้าหนูตาหนูอยู่กับเจแนน
ไม่
เจแนนเป็นโอเค
ฮะ เอามาแล้วครับเดี๋ยวมาก็ เอา ลืมกล้องลืมกล้อง เอา ลืมกล้องลืมกล้อง ลืมกล้องลืมกล้อง
ช่างมันเถอะ
มีคนตาย มีคนตายประชุม ประชุม โอเคอภิปราย10 วินาที
ใยไหมถ้าแบบนี้ใช่พี่บัวพี่บัวไปเติมเกมให้นะ
อย่าไปเชื่อนะอย่าไปเชื่อ
น้องนะใยไหมอยากแพ้ไหมอยากแพ้ไหมอยากแพ้ไหม อยากแพ้หรือชนะถ้าอยากชนะใช่พี่บัว พี่บัวเห็นกับตา พี่บัวเห็นพี่บัวสาบานพี่บัวสาบาน
เอาล่ะ
คอยดูแล้วจะ รู้กันว่าแพ้คอยดูแล้วรู้กันว่าแพ้
เอาละ
อยู่กับหมาป่าไปเลย
เตรียมตัวโหวต5 4 3 2 1โหวต
และยังเหมือนจะเสียใจไม่เชื่อใช่ไหม ไม่ต้องมาคุยกับพี่บัวเลย
โอเคครับคนที่ถูกโหวตคือพี่บัวโชว์หลักฐาน นาย
ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นเลยยังใหม่ไม่ใช่พี่บัวทำไมพี่บัวงอนแล้ว เศร้าแล้วนะ
พี่บัว
แพ้แล้วอ่ะ ไม่น่าเลยอ่ะ น่าจะคาสกาก่อนตั้งแต่ตอนแรก เย้ ได้เลยเว้ย